ครับ
พี่ชายมีเฟซ IC หรือเปล่า
มี
พี่ชายสนใจอยากได้รูปฟรีไหม
อ๋อได้ดิครับ
ได้ครับงั้นพี่ชายจุดในดิสให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้ดีได้ดี
ครับแล้วส่งรายละเอียดมาด้วยนะครับ
ที่นั่นตายเห็นปะน่ะไอหาตกเรือไปแล้วน่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
คนที่คุยกับตอนแรกอ่ะ
อ้าว
เอ้า
อ้าว
น้องพี่ตายตกเรือหรือเปล่าเมื่อกี้ ผม <laughs> เหมือนผมเห็น
ตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่กูเวลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตาและเธอนั้นก็น่ารักมากตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่กูเวลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตาและเธอนั้นก็น่ารักมากตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่กูเวลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตาและเธอนั้นก็น่ารักมากตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่กูเวลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตาและเธอนั้นก็น่ารักมากตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่กูเวลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตาและเธอนั้นก็น่ารักมากตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่กูเวลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตาและเธอนั้นก็น่ารักมากตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่กูเวลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตาและเธอนั้นก็น่ารักมากตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่กูเวลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตาและเธอนั้นก็น่ารักตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่กูเวลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตาและเธอนั้นก็น่ารักมากตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่กูเวลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตาและเธอนั้นก็น่ารักมากตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่กูเวลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตาและเธอนั้นก็น่ารักมากตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่กูเวลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตาและเธอนั้นก็น่ารักมากตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่กูเวลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตาและเธอนั้นก็น่ารักมากตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่กูเวลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตาและเธอนั้นก็น่ารักมากตาหอยแครงและปากมาดาเธอเต้นที่กูเวลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตาและเธอนั้นก็น่ารักมากตา